ตมฝ่ายเอ้ยเล่งเครื่องหน่อยกลิ่นมะดามหอมชื่นใจกลิ่นมะดามคืออะไรอยายมันเป็นโฆษณาแป้งสมัยเก่าเมึงเกิดไม่ทันหรอกเก่าชิบหาย เสร็จแล้วเลยยายอืมแล้วไหนอะผักยางก่อนสิตากดินไว้อาทิตย์หนึ่งก่อนตากทำไมอะฆ่าเชื้อโรคไข่แมลงศัตรูพืชกำจัดวัชพืชเออเฟลรีกืดโอ้กว่าจะได้ปลูกกว่าจะได้กินไม่เห็นเหมือนที่ครูเพ้นสีบอกเลยเดี๋ยวกูเอาเชือกไปผูกไว้ทีเดิมก่อน แล้วเจอกันใหม่นะอีกฝายเอ้ย ơi.